พฐเข้าตรวจสอบพื้นที่หาสาเหตุเพลิงไหม้อาคารกองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า ตำรวจคาดไฟฟ้าลัดวงจรอยู่ระหว่างการตรวจเอกสารสำคัญทางคดี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายโยธาสำนักงานเขตบางรักเข้าตรวจสอบพื้นที่อาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณกองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า ริมถนนสาทรเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งโดยสภาพอาคารเสียหายหนักจากเพลิงลุกไหม้โหมอย่างรุนแรงโดยมีเจ้าหน้าที่เขตบางรักได้มีการกั้นแนวเขตพร้อมประกาศเป็นพื้นที่อันตรายเพื่อห้ามบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่จากการสอบถามนะคะพบว่าเพลิงสงบตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยช่วงเช้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางรักยังคงตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่เพื่อป้องกันเหตุไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบเนื่องจากตัวอาคารค่อนข้างเก่าก่อสร้างมาแล้ว สี่สิบสอง ปีอีกทั้งพื้นอาคารเป็นไม้จึงง่ายต่อการติดไฟ ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างค่ะได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยระบุว่า สำหรับอาคารดังกล่าวนะคะใช้เป็นที่เก็บเอกสารทางธุรการและเอกสารทางราชการส่วนจะมีเอกสารในคดีสำคัญถูกเก็บไว้ด้วยหรือไม่ยังคงต้องใช้เวลาตรวจสอบสักระยะอย่างไรก็ตามค่ะช่วงเกิดเหตุไม่มีใครพักอาศัยอยู่ภายในจึงทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหลังจากนี้จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้และต้องตรวจสอบโครงสร้างของอาคารค่ะว่าเสียหายถึงระดับโครงสร้างจนต้องทุบทิ้งหรือไม่ส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากตอนเกิดเหตุไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ภายในส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในอาคารเพลิงได้ลุกไหม้เสียหายทั้งหมดลุกลามรถยนต์เจ็ดคันในจำนวนนี้เสียหายทั้งหมดสองคันเสียหายบางส่วนห้าคัน